การชิงที่สาม รุ่น standard
เอาละครับวันนี้ใครเดินทางมาถูกทางมาถูกที่ถูกเวลาระหว่างช่างบางระกำหมายเลขเก้าอยู่ track A พบกับทุ่งสะเทือนครับ อยู่ track B พร้อมแล้วครับใครจะเป็นระดับสามของสนามอย่างนี้รุ่น standard รุ่นล้อยางออกไปแล้ว
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักที่เคารพยิ่งในขณะนี้ดูที่ว่าช่างบางระกำช่างบางระกำจากเมืองสองแควเมืองพิษณุโลกเมื่อเจอกันทุ่งสะเทือนในการชิงที่สามรุ่น standard รุ่นเลือดไหลไม่ใส่ใครในการทุ่งสะเทือนไอ้หนุ่มน้อยหน้าบนจากตำบลยางหนอนอำเภอเดิมบางนางบวชของจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะเป็นคนดีจากเมืองสุพรรณเมื่อมาเจอกับวงพิษณุโลกต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างขันต่างคนต่างบนต่างคนต่างเสียงต่างสีนี่แหละศึกนี้ยิ่งใหญ่หลวงนะพระเจ้าค่ะ
แบบนี้ยิ่งใหญ่นักเสียงก็จะหายไปเล็กน้อยถึงบางการจุดว่าความมันก็ยังมีสะใจให้ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติได้ชมนะครับท่านเอ๋ย เอาละเว้ยมองตาก็รู้ใจแต่ตอนนี้คู่นี้มองหน้าไม่รู้ใจไม่รู้ใครเป็นใครหัวเดียวแล้วมันไม่ยอมกันแน่นอนระหว่างช้างบางระกำคนพิษณุโลกช้างบางระกำกับทุ่งสะเทือนคนสุพรรณครับพิษณุโลกอันดับสามจะเป็นของใคร
เอาแล้วครับพี่น้องแม้แต่ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์ยนต์นี่อยากให้พี่น้องชาวเกษตรกรไทยรู้ได้นี่คือผลิตภัณฑ์ของสยามคูโบต้ามองหน้ามารู้ใจอยู่ที่ฝีมือตาแต่ละอูในการตกในการแต่งในการทำแต่เอาละนี่คือผลิตภัณฑ์ของสยามคูโบต้าทางบารกรรมกับผู้สะเทือนเอาละไว้ต่างคนต่างมีต่างคนต่างบนเปลี่ยนเสียงที่กอดขอขอรักมาอยากกอดขอขอรักมาเอาละในนะว่าทีมงานบารกรรมบารกรรมกับทุ่งสะเทือนไม่ย่อย่อไม่ท้อไม่ได้ในสายตาในขณะนี้บารกรรมจากบ้านพระกาพิษณุโลกหนีนะจ้า
เอาละเว้ยในฐานะที่เป็นสิงห์ผู้พี่ก็ว่าได้ว่าเป็นทีมงานของช้างบางระกำเป็นทีมงานด้านทุกจะไม่ได้รุ่น standard รุ่นล้อยาง standard อันดับสามคงจะไม่ปล่อยหลุดมือไม่ง่ายๆในนามว่าช้างบางระกำใส่หมวกขับอย่างนั้นช้างบางระกำทำท่าหนีลอยหน้าลอยตาทุ่งสะเทือนบอกหนีได้หนีไปเจ้าแชมป์อันดับสามกับสุพรรณบุรี
ใครหนีใครอยู่ใครบนใครไปยังดูไม่ออกออกไม่ถูกอะไรครับต่างคนก็ต่างใช้ลีลาของตัวเองใช้ไหวพริบใช้สติปัญญาของตัวเองในการขับขี่กับเครื่องยนต์ของสยามคูโบต้าไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แพ้
เอาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมครับไม่หยุดย่อไม่ท้อก็ไม่แพ้ก็ว่าศึกนี้ไม่ธรรมดาครับโดยเฉพาะบริษัทสยามคูโบต้าของบริษัทพี่ใหญ่ของพี่น้องชาวเกษตรกรไทยหนึ่งเดียวในใจคุณหนึ่งเดียวในใจของพี่น้องชาวเกษตรกรไทยดูที่ว่าช่างบางระกำไอ้หนุ่มน้อยหน้าบนคนเมืองสองแควจากเมืองพิษณุโลกกับทุ่งสะเทือนเมืองสุพรรณต่างคนต่างมีต่างคนกอดขอมาตามบางระกำหนีเลยจ้า
เอาละเว้ยรุ่นนี้บอกว่ารุ่นนี้บอกว่าอันดับสามก็ถือว่าตักคุมไว้ก่อนไว้อันดับหนึ่งความอื่นๆยังอยู่ในนามทีมงานรัฐทุนและช้างบางระกำมองไปมองมาข้างทาง จบสบายสบาย
สบายสบายช้างบางระคังไม่ย่อย่อไม่ท้อไม่ใจก็หนีไปแบบสบายสบายไม่ต้องมายุ่งกับฉันฉันไปเดิมของฉันเองไม่ต้องมาสั่งมาเอาเลยไม่ย่อย่อไม่ท้อไม่ได้ช้างบางระคังไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนจากเมืองสองแควก็หนีเข้า
เส้นชัย
เฮ้ย